ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่องลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ อี พี หนึ่งร้อยห้าสิบ ขณะที่หลี่มู่หวานเห็นร่างนั้นพลันถอนหายใจอย่างโล่งอก ร่างเธออ่อนยวบลงขนาดยันตัวเองกับผนัง ทันใดนั้นมือเย็นเฉียบสอดเข้าใต้รักแร้ทำให้เธอประหลาดใจ ขณะเดียวกันก็พบว่าร่างตนเองกำลังลงไปบนพื้นดิน กลิ่นอันคุ้นเคยเตะจมูกทำให้เธอผ่อนคลาย เมื่อเห็นสายหมอกด้านหน้าทำให้เธอคิดจะพูดออกมา แต่กลับได้ยินหวังหลินพูดด้วยน้ำเสียงที่ต่างออกไป อย่าขยับ ข้ากำลังพาเจ้าไปสังหารคนอื่น หวังหลินอุ้มหลี่มู่หวาน แล้วหยุดกลางอากาศ เขานำเอ็นมังกรรวมกับแส้ออกมาพร้อมกับแกว่งมัน ปลายแส้พันรอบศีรษะศพของเซียนหัวโต และแยกร่างมันออกจากกัน จากนั้นจับร่างศพของปู้หลิน มือขวาหวังหลินถือเอ็นมังกร ขณะที่จะกระจายสัมผัสวิญญาณออกมาไปยังตำแหน่งที่วิ่งหนีไป เขาเยาะเย้ยพางเหาะล่างไปทางทิศเหนือ เอ็นมังกรด้านหลังหวังหลิน มีร่างของเซียนขั้นแกนลมปราณสองร่าง จิตใจคุนซางรู้สึกหวาดกลัว ในขณะที่เขาเห็นหวังหลินกลับรู้สึกราวกับโดนมือขนาดยักษ์โอบวิญญาณเขาไว้ สิ่งที่มันทำทั้งหมดคือใช้พลังเล็กน้อยเพื่อทำลายจิตวิญญาณ การตายอย่างลึกลับของปู้หลินทำให้เขาหวาดกลัวอย่างที่สุด ไม่มีคำใดอธิบายความรู้สึกเสียอกเสียใจตอนนี้ได้ ส่วนเตาปรุงยาสองในสามคนนั้นได้ตายไปแล้ว ขณะที่คิดเรื่องนี้ร่างเขารู้สึกสั่นเทา พลางหยิบเม็ดยาออกมาหลายชนิดโยนเข้าปาก หลังพลังปราณได้ถูกเติมเต็ม เขากัดลิ้นตัวเองและกระจายเลือดออกมา ฝ่ามือสร้างผนึกอย่างรวดเร็ว ผนึกหลายชิ้นทำให้ร่างกายหดหรี่อย่างรวดเร็ว แต่ความเร็วของเขาเพิ่มขึ้นเท่าตัว คุนซางหนีไปพร้อมกับทิ้งภาพติดตาไว้เบื้องหลัง ขณะที่ร่างพุ่งออกไปหลายร้อยเมตร หวังหลินเยาะเย้ยในขณะที่เขาเหาะเหินผ่านท้องฟ้าราวกับอุกกาบาต เมื่อเห็นคุนซาง แสงเยือกเย็นกวาดผ่านในตา เขาอ้าปากขึ้น และแสงผลึกลอยออกมา มันพุ่งออกหลายร้อยเมตรในทันที ขณะที่คุนซางวิ่งหนี เขารู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดบนหน้าอกทันที เมื่อลดศีรษะลงต่ำ พลันเห็นแสงผลึกเจาะทะลุหน้าอกของเขา แกนพลังลอยออกมาจากหน้าอกและลอยย้อนกลับอย่างช้าๆ เขาอ้าปากขึ้นแต่ไม่อาจเปล่งเสียงใดได้ ดวงตาเริ่มมืดลงและมืดลง ขณะที่เขาร่วงหล่นจากท้องฟ้า แม้กระทั่งที่เขาตายก็ไม่อาจเข้าใจได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะมันเร็วมาก เหยื่อได้กลายเป็นผู้ล่าในทันที เมื่อร่างเขาร่วงหล่นลง แสงสีทอง เพียวบาง ยืดออกมาจากเส้นเอ็นมังกร เข้าหาร่างนั้น เมื่อหวังหลินเหาะผ่านไป ร่างนั้นอยู่ในระหว่างของเส้นเอ็นมังกร และลอยตามหลังเขาไป สามร่างของเซียนขั้นแกนลมปราณกลายเป็นราวกับขนนกยุง และหวังหลินเป็นหัว คนที่สามใบหน้าหวังหลินมืดมนขณะที่เขานำแกนทองคำใส่ในกระเป๋า แล้วเหาะไปที่เป้าหมายถัดไป หลี่มู่หวานมองทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเบื้องหน้า แม้เธอจะเตรียมตัวมาก่อน แล้วก็ช่วยไม่ได้ที่จะตกใจ ความแข็งแกร่งของหวังหลินได้สลักลึกในใจเธอ เฉินไห่เป็นผู้อาวุโสของสำนักมารปีศาจลบที่ปกติมีคนชื่นชมเคารพมากมาย เขารู้ว่าความเร็วของตัวเองไม่เร็วพอ ดังนั้นหลังจากวิ่งหนีได้ชั่วขณะเขากลับขุดหลุมใหญ่บนพื้น ถอนจิตออกและฝังตัวเอง เมื่อเขาอยู่ขั้นพื้นฐานลมปราณได้ใช้กลยุทธ์นี้หลายครั้ง ขณะที่เขานอนอยู่ใต้พื้น จึงช่วยไม่ได้ที่จะยิ้มอย่างขมขื่นออกมา และคิดว่านานเท่าไหร่แล้วนับตั้งแต่ที่เขาใช้วิชาช่วยชีวิตนี้ เฉินไห่ถอนหายใจ แต่ลมหายใจถูกแช่แข็งตั้งแต่ในปาก ขณะที่สายตาเบิกกว้าง เผยให้เห็นอัศนีสีแดงวาดผ่าน โลหิตทะลุออกมาจากทวารทั้งเก้า และอัศนีแดงพุ่งใส่วิญญาณเขา เส้นใยสีทองขุดลงไปในพื้น จับร่างเฉินไห่ออกมา และลากร่างขึ้นมาพร้อมกับก้อนโคลนขนาดใหญ่ คนที่สี่ เอ็นมังกรแบ่งออกเป็นสี่เส้น แต่ละเส้นถือร่างไว้หนึ่งร่าง นอกจากร่างไร้ศีรษะ ร่างที่เหลือล้วนสมบูรณ์และปกคลุมไปด้วยโลหิต จนทำให้ทั้งหมดดูขนลุกมาก หลังจากสังหารไปสองคน ดวงตาอันหนาวเหน็บของหวังหลินไม่เพียงแต่อ่อนลง แต่กลับแข็งแกร่งขึ้น พร้อมกับที่เขาไล่ล่าต่อไป หนึ่งชั่วโมงถัดมาจำนวนร่างด้านหลังหวังหลินเพิ่มจากสี่เป็นเก้า คนที่เหลือคนสุดท้ายคือหัวหน้าผู้อาวุโสเฉียนคุนที่วิ่งหนีเป็นคนแรก ยิ่งเขาวิ่งหนีก็ยิ่งหวาดกลัวมากขึ้นไปอีก ความกลัวพุ่งไปถึงจุดสูงสุด เมื่อสัมผัสวิญญาณของเขาตรวจจับหวังหลินและร่างศพข้างหลังเขาได้ สมองเขาอึ้งไปเมื่อเห็นฉากพวกนั้น ในชั่วเวลาอันสั้น หวังหลินสามารถสังหารเซียนขั้นแกนลมปราณคนอื่นได้ทั้งหมด ระดับฝึกตนแบบไหน ถึงสามารถทำเรื่องราวเช่นนี้ได้ หรือเขาจะเป็นเซียนขั้นวิญญาณแรกกำเนิด จิตใจเฉียนคุนสั่นสะเทือนขนาดความคิดนี้ผุดขึ้นมา แต่เขาไล่ความคิดนี้ออกไปอย่างรวดเร็ว ตอนที่เขาไล่ล่าหวังหลินคาก่อน พวกเขาเห็นชัดเจนว่าระดับฝึกตนของหวังหลินเป็นเพียงจุดสูงสุดของขั้นพื้นฐานลมปราณเท่านั้น หากไม่ใช่กรณีนั้น พวกเขาคงไม่ไล่ล่าอย่างสบายใจ ทว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก จนมาถึงที่เฉินคุนยังคิดว่าเขากำลังฝัน เพียงแต่ฝันนั้นเป็นฝันร้ายเท่านั้น ยิ่งหวังหลินเข้าใกล้มากขึ้น ดวงตากระทั่งเยือกเย็นมากกว่าเดิม เขาเหยียดยิ้มขณะที่มองเฉินคุนด้านหน้า นอกจากนี้เฉินคุนเป็นเซียนขั้นแกนลมปราณระดับกลาง เช่นนั้นเขาจึงเร็วมากกว่าคนอื่นหลายเท่า ทว่าการเหาะเหินด้วยความเร็วเช่นนี้ทำให้สูญเสียพลังปราณอย่างมาก ดังนั้นหวังหลินจึงไม่ได้รีบเร่งนัก เมื่อเฉินคุนเริ่มพลังปราณหมดลง เขาจะต้องชะลอตัวลง เฉินคุนกัดฟันแน่นและหันศีรษะกลับมา เขาจำได้ว่ามีสำนักมารปีศาจสาขาใกล้ๆที่มีเซียนขั้นแกนลมปราณสองคนรับผิดชอบอยู่ เขาหวังว่าสองคนนั้นจะสามารถรั้งหวังหลินได้นานพอที่จะช่วยชีวิตตนเอง เขาใช้พลังปราณถึง หนึ่งจุดสอง เท่า ขณะที่มุ่งไปที่สำนักสาขาของปีศาจลบ ภูเขาหวู่ติง เป็นภูเขาขนาดใหญ่ ประกอบด้วยเรือนพำนับหลายเรือนสร้างบนยอดเขา มันถูกใช้เป็นบ้านของสำนักขนาดใหญ่ เมื่อหลายพันปีก่อน แต่หลังจากความแข็งแกร่งลดลง ได้ถูกสำนักปีศาจลบกวาดล้าง และกลายเป็นสำนักงานสาขาของสำนักปีศาจลบแทน ในวันนี้ลูกศิษย์ของสำนักสาขาที่กำลังฝึกฝนอยู่ เป็นเซียนขั้นแกนพลังปราณที่รับผิดชอบที่นี่ สองพี่น้องมู่หนานและมู่เป่ยเปิดประตูและเดินออกมา บนอากาศเฉียนคุนถูกทุบตีและหมดแรง เขาไม่อาจรอจนเข้าใกล้ได้ จึงตะโกนขึ้น มู่หลาน มู่เป่ย ข้าสั่งให้เจ้าทั้งสอง รวบรวมศิษย์ทุกคนมาที่หวูติง และหยุดคนด้านหลังข้าไว้ อย่าให้คนผู้นี้ออกจากภูเขาวุยติงได้ หากเจ้าทำสำเร็จ ข้าจะตอบแทนเจ้าทั้งสอง ด้วยหินวิญญาณระดับสูงหมื่นก้อน จบคำพูด เขาหนีไปด้วยความหวาดกลัว ขณะที่มู่หนานมู่เป่ยเดินออกมา เขาได้ยินคำพูดของหัวหน้าผู้อาวุโส พลันตื่นตกใจทันที ทั้งคู่จะสามารถหยุดคนที่กระทั่งหัวหน้าผู้อาวุโสต้องหนีไปได้เช่นไร ขณะเดียวกันหวังหลินปรากฏกายขึ้นเบื้องหน้าสายตาของทั้งคู่ทั้งสองคนสงสัยว่าคนแบบไหนที่บังคับให้กระทั่งหัวหน้าผู้อาวุโสวิ่งหนีหางจุกตูดได้เมื่อเห็นหวังหลินทั้งคู่ตกใจตาค้างโดยเฉพาะหลังจากที่เห็นร่างทั้งเก้าลอยด้านหลังเขาทั้งสองมองหน้ากันเองใบหน้าของพวกเขาเปลี่ยนสีซ้ำไปซ้ำมามู่หนานโผงขึ้นก้าวผู้อาวุโสจากสำนักหลักนี่นี่มันมู่เป่ยสูดหายใจลึกเขารู้สึกหนาวเหน็บทั่วทั้งร่างพลันดึงมู่หนานเข้าใกล้และพูดอย่างเคารพผู้น้อยมู่เป่ยขอคารวะท่านอาวุโส ร่างมู่หนานสั่นสะเทือนและพูดอย่างรวดเร็วผู้น้อยมู่หนานขอคารวะท่านผู้อาวุโส หวังหลินมองทั้งสองอย่างเยือกเย็นเขาเหินร่างผ่านทั้งสองไปโดยไม่ชะลอตัวคนผู้นั้นทำให้ผิวกายพวกเขาขนลุกพร้อมกับแผ่นหลังพรั่งพรูไปด้วยเม็ดเหงื่อเฉินคุนเหาะร่างด้วยความเร็วเต็มที่เป็นเวลานานจนทำให้พลังปราณในร่างกำลังจะหมดลงเขานำเม็ดยาออกมาอย่างรวดเร็วแต่เพียงหยุดชั่วขณะนี้ทำให้หวังหลินเข้าใกล้เขาเพิ่มขึ้นเมื่อเห็นหวังหลินเข้าใกล้มากขึ้นเขายิ้มอย่างน่าสมเพชก่อนจะหันร่างกลับมาและทำให้หวังหลินมองอย่างชั่วร้ายเขากัดฟันแน่นและนำป้ายสิทธิ์สีแดงออกมาจากกระเป๋าบนป้ายสิทธิ์เขียนคำว่าลงโทษเป็นสีแดงเข้มป้ายสิทธิ์นี้คือป้ายอาญาสิทธิ์สั่งตายร้อยวันหมื่นปีศาจอันโด่งดังในทะเลปีศาจป้ายอาญาสิทธิ์ป้ายนี้ส่งต่อมาจากรุ่นโบราณและวิธีสร้างหายสาบสูญไปนานแล้วแม้กระทั่งในทะเลปีศาจเหลืออีกแค่สิบป้ายเท่านั้นเฉินคุนได้มันมาโดยบังเอิญและหลอมมันทันทีเขากลัวว่าคนอื่นจะหามันพบและเก็บไว้เป็นของตัวเองเฉินคุนหวังว่าจะใช้มันเพื่อช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งวิชาของเขาในอนาคต ความต้องการในการกระตุ้นป้ายนี้เข้มงวดอย่างมากมันต้องใช้เซียนขั้นแกนลมปราณขึ้นไปแลกชีวิตเพื่อกระตุ้นให้ใช้งานคนที่เปิดใช้งานจะนำระดับฝึกเซียนของตัวเองกันเป็นยาเม็ดฝึกฝนเม็ดหนึ่งซึ่งมันจะกลายเป็นของขวัญสำหรับคนที่จัดการสังหารเป้าหมายได้เพราะความสามารถพิเศษของป้ายสิทธิ์นี้ตราบเท่าที่เซียนมารคนหนึ่งเห็นคนที่ถูกทำเครื่องหมายไว้พวกเขาจะโจมตีทันทีด้วยข้อกำหนดอันเข้มงวดเช่นนี้เจ้าของป้ายสิทธิ์แทบจะไม่เคยใช้มันกับตัวเองเขาจะหาเซียนขั้นแกนลมปราณมาหนึ่งคนและบังคับให้ใช้มันส่วนเป้าหมายเพื่อแค่หาคนที่อยู่ใกล้ๆด้วยวิธีนั้นพวกเขาจะได้รับยาเม็ดฝึกฝนได้ง่ายๆเป็นผลให้จำนวนป้ายสิทธิ์ลดลงอย่างมากดังนั้นการที่มีป้ายสิทธิ์เหลืออยู่สิบป้ายอย่าอาจจะน้อยเกินไป เฉินคุนเดิมทีจะวางแผนเพื่อบังคับให้ใครสักคนใช้ป้ายสิทธิ์นี้ แต่ตอนนี้เขากำลังจะตาย ก็ยิ่งโหดเหี้ยมและรอให้หวังหลินตามทัน คนที่ถูกทำเครื่องหมายไว้ด้วยป้ายสิทธิ์หายากนักที่จะอยู่ได้ร้อยวัน หากอยู่ในทะเลปีศาจ ทว่าหากเขาสามารถอยู่ได้เกินหนึ่งร้อยวัน เมื่อนั้นเขาสามารถกลืนยาเม็ดได้ด้วยตนเอง เมื่อเห็นหวังหลินเข้ามาใกล้ เฉินคุนถือป้ายอาญาสิทธิ์ร้อยวันหมื่นปีศาจขึ้น แล้วตะโกน หยุดซะ เจ้ารู้จักป้ายนี้ไหม ข้าหลอมมันกับวิญญาณข้าเข้าไปแล้ว หากเจ้าสังหารข้า เจ้าจะถูกหมายหัวด้วยอาญาสิทธิ์สังหาร เรื่องวันนี้เป็นความผิดของข้า แต่เจ้าได้สังหารผู้อาวุโสทั้งเก้าคนไปแล้ว เช่นไรถึงสังหารเพิ่มอีกเล่า หากเจ้าไว้ชีวิตข้า ข้าสามารถแนะนำเจ้าและอนุญาตให้เจ้ากลายเป็นหัวหน้าผู้อาวุโสของสำนักปีศาจลบ เช่นข้าว่ายังไง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปนะครับ เพิ่มเติมตอนนี้ทางช่องมีระบบสมัครสมาชิกแล้ว เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดสมัครสมาชิก เพื่อสนับสนุนช่องได้นะครับ ขอบคุณมากครับ